ว่ามันมาตัดก่อน
ติเออสวัสดีค่ะพี่น้องพบช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ
ยามมันยามขี้คร้าน
มึงเขามีแนวมาเว้าสู่ฟัง
อย่างที่ว่าเขามีแนวมาสู่ฟังว่า
เอาติ
ไอ้เอื้อย
เอามันอยากเข้ามาอัน
บ่แม่นหมายถึงว่าเอื้อยอยากถามเอื้อยคือหมายถึงอยากถามผมว่าก่อนสิมาหมอลำเนี่ย
เออ
อยู่ไสก่อนเออเอาไหมเอาไหม
เออสิมาเอาใหม่หยังถ่ายบ่แห้ง
เอาไหมลง
บ่
เอาไหม
บ่ บ่
เอาไหมเอื้อยมันเสียเอาไหมไหม
บ่ เฮ้อ บ่ก็ถามตอนนี้ล่ะบ่
เอาไหม เอาไหม
บ่ มึงสิเอาใหม่เฮ็ดหยัง บ่เอาจั่งซี้มึงก็ถามเองมึงก็ตอบเองก็ได้มึงก็อยากเว้าอิหยังสู่อ้ายฟังมึงก็เว้าเลย
เอาไหมเอาไหม
เออบ่บ่เอาใหม่ดอก
เอาไหม
<laughs> เอาคือมึงเว้าว่าหั้นนี่แหม
เออไปจัดให้เราจะเอาไหม เอาไหม
<laughs> บ่
ไอ้
มันสิบ่พอ8นาทีเห็นบ่นั่นยอดกฐินเพิ่นสิโอ้ยอดกฐินว่านะเออเห็นบ่นั่น
แปดพ่อ
เออเพิ่นสิหมาน โอ้ได้หลายได้หลายได้หลายหลายไปได้ไปนำเขาบ่เขาว่า
ไปนะเราไปรอดในรถ
ดูแลเราเนี่ย
ติ
เปียง
ร้านเล็บไปแล้วน้ำ
หมอนี่แหม
สะอาดสะอ้าน
เปียง
คนมีกระแสไหม
เออ
กระแสไฟนะ
อันนี้ก็กระแสหยังตัวติ <laughs>
อยู่กับข่อยบ่ต้องย้านได้
เป็นยัง
พระข่อยมีบักหลายองค์
เป็นหยัง โอ๊ย เอ้าเว้ากันสองความ ตายเลยกู
มาให้ในเบิดอันนี้อยู่เนี่ย
<laughs> หัวแต่กินมาม่าได้คำเดียว โอ๊ย
ลานางเอ้ย
กุหลาบแดง <laughs>
มันให้ใจเกินล้านโอ้ใจเกินร้อย
กระชับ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 
อยู่สารคาม
<coughs> ใช่ล่ะ
ฮะ
ไม่หยังอยู่นี่ อ้าวแล้วก็เอิ้นกันควักกันไปหันมานี่โลดบุละนาย
เบอร์นี้แต่มัน
ฮะ
เบอร์นี้แต่มัน
เปิดเน็ต เอ้าคือบ่อันนี้เอาเองว่าเถาะ
คนมันมี กระแส
เป็นตาอสมนะมึงเนาะ
คืออย่างอสม
อาศัยหมู่
อาศัย
เอ้าก็แม่นว่าซั่น
เออก็ไม่ว่า
ก็อาศัยหมู่ตั่ว มันมาซื้อ เน็ตเองแหม อาศัยเน็ตหมู่ <coughs> เออ
เบาขึ้นเบาขึ้นเนี่ย
เออ ฮึบ ช่องนี้ก็เลยสิเป็นช่องโลกหมุน
บ่อยๆเอาไหม
ฮะ
เอาไหม
บ่ยเอามาเฮ็ดหยังเอา ตามกระเยิมนี่ล่ะ <coughs> เพราะว่ามันสิได้ขึ้นไปแล้วนี่ ฉากต่อไปนี่แหม 3 นาทีก็ลงติ <laughs> คิดว่าหวะ มื้อนี้เวลาจันจ้อนะพี่น้องนะคะ ไม่แจ้งนะ ไม่แจ้ง
ไม่แกง
เออ ไม่แจ้ง
ต้มอย่างเดียว
ฮะ
ไม่แกงต้มอย่างเดียว
เออ โอ้ย คนละแจ้งห่า เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ไม่ได้ไปนั่งไกลแต่ยามมาพี่ เน็ตมันบ่ฮอด แบบ เออ เอาเร็วๆ อีก 4 นาที
แสนละทนไม่สนใจคนจนแต่ก็ทน
เออ เดี๋ยว
เจอเรา
หาบ่ได้ออกมันก็บ่ไปออกฉากนี้นำเขาโลด บ่ต้องเป็นดอกยักษ์ ยักษ์อีหยังโตทออีหยังนี่
อ่า
โตทอมดแดงนี่
ฟ้ากันยังก็มาแดงอยู่เด้อ
<laughs> โอ้ย หาเพิ่นวินหัว มันเป็นคนเฮ็ดเด้อ
เรียกว่าผู้เดียวเลยเนี่ย
เออ
เออเออ
ไง ห่วย
เออพอแล้วพอแล้ว
เออ เอาลุก
พบกับเฉลิมพลมาลาไป
ฮะ
เออจีมาลาคำ
มาลาไป
โคราชกันขอโทษอะไรเล่นมุกพี่นั้น
<coughs>
คือว่ามาลามาว่าเป็นมาลาไป
เออ
คำกับแปลว่ามาได้เนาะ
แม่
มาลาไปก็ถือตัว
มาลาโก
บอกภาษาอังกฤษตัวอะไร
<laughs> หามเอ้ย ละนายไหล
คลิปนี้อาจจะไม่มีสาระแต่ก็
เออ
เพื่อไหนได้เด้อครับพี่น้องที่ดี
เออ บ่มีสาระหยัง
แม่น
เออ บอกแต่ตะกันเอาใหม่เอาใหม่อยู่นี่
ยายแก้มมันล่ะยายแก้มแล้วบ่มีสาระอิหยัง
บ่มี
เออ
แต่ละคลิปแต่ละบ่มีสาระหยัง มีแต่หัวอย่างเดียว
ว่ากันล่ะ
กับไร้สาระ <laughs> มื้ออื่นอย่าลืมไปพ้อกันนะคะพี่น้องอยู่
จากยะโสธร รุ่นดอนดอนเมืองบ้านไกลศรีสะเกษบ้านเกิดสรุปอยู่ไสวะ
บ้านดินแดง อำเภอไพบึง จังหวัดศรีสะเกษนะคะ พี่น้องนะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจนำนะคะ เราอยู่ศรีสะเกษ2 วัน
ใช่
จากไพบึงแล้วก็สิไปศรีขอละโอ้ยอันนั้น อะไรนะราศีสไลด์เออ
จะไหล
ราศีสไลด์
เกิดไหลไปเรื่อยๆ
บ้านนี้ยังบ่จื่อบ่ได้ฮะ
จาก
เออ
ละ
วันนี้ก็สิไหลไปเรื่อยๆก็สิไหลมา อิหยังก่อนเหรอ
เดี๋ยว
สุรินทร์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 เออสุรินทร์รัตนะวันนี้ก็สิไป ปทุมรัฐร้อยเอ็ดค่ะพี่น้อง เออจื่อได้4 มื้อส่ำนี้ล่ะ
ร้อยเอกยโส
<coughs> ฮะ
ร้อยเอกยโส
ละเอียดแล้วก็ยโสบ่ต่อบ่
แมน
โอ้
นี่ไง
แต่แอมเอาคิวงานมาเบิ่งดู
เงินอย่างเดียวนี่
พฤศจิกา
จ้า
ก็เลยสิเป็นขี้กะเยอคือแมว
เอาอย่างเดี๋ยว
ฮะ เอาอันนั้นเด้บ่ได้บันทึกอยู่ในอันนั้นไว้ติ อันที่บอสเราเฮ็ดอันโปสเตอร์ไว้น่ะแหม
เดี๋ยวแป๊บนึง
จงจีรังไสเห็นบ่
เดือนยังก่อน
พฤศจิกา โอ้ยกะแตะให้มันถูกแน่
นี่เนี่ย
เนี่ยค่ะพี่น้องคันผู้ใดอยากหาคิวงานเข้าไปใน Google นะคะพี่น้องนะคะ
ครับผมนี่ครับนี่
Go
วันที่15ยโสธรบ้านดอนกลาง
เออ
ตำบลค้อเหนือจังหวัดยโสธรครับ
เออ
งานวันลอยกระทง
เออ
ครับผม
ช่วงนี้ก็สิเป็นลอยกระทงจนว่าไปฮอดวันที่เท่าใดวันที่18ติ
8ครับ
เออ เพราะว่าลอยลอยกระทง น้ำลิงตะลิง โอ๊ยจะว่าอิหยังดอก <coughs> ไปแต่ละเพลง คือบ่น้อ คันแม่นลิกนี่
ไอ้ค่อยลอยไอ้ค่อย
ก็สิเป็นโอ๊ยก็สิเป็นโอ๊ย ก็สิเป็นคลิปใบ้ เออ
ปิกอัพกันโกโตตาประกับแสง
เออ
สาวยังแร่เจ้าเจ้าแล
เออ
มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าเจ้าแล
เออ
มอตาไปหามอตาไปหาอ่านกูครั้ง
เออ
เริ่มก่อนกูครั้งแต่ตัวหัวแดง ปิกอัพกันโกโตตาประกับแสงผู้สาวจำแรงเก็บคู่ไปกับเขา
เออ อ้ายเจ้าหั่นล่ะเอ้า
ผู้สาวยิ้มแรง
ไป เอาล่ะค่ะพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สาระหรอพี่น้อง